สวัสดีครับผมฟองทีวีนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นหมากรุกกับพ่อผมนะครับ
เบาอีกแล้ว
EP ที่2นะครับคราวนี้พ่อ
อันนี้เกมที่2 EP ที่ 3
เกมที่ 2 EP ที่3นะครับเมื่อกี้พ่อผมแพ้เดี๋ยวให้พ่อผมเดินก่อนนะครับ
อืม อืม
เดินนี่อยู่แล้วครับทุกคน แล้วถ้าเกิดใครอยากดูช่องผมเยอะๆก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วผมจะลงคลิปเยอะๆนะครับ
อืม
นี่เดินตัวนี้อีกแล้ว ไฟตี มีได้นานจริง วันนี้มาสุดแปลกใช่ไหมครับ
อืม
นี่มาสุดแปลก
ใช่ <laughs>
เมื่อกี้ปั๊ดจับอยู่ไง
แลกกันไป ปาเสียเปรียบเนี่ยอืม
เอาจริงเหรอ ไล่ติ
อืม
ไล่ตี
อ๋อ ลืมไปเผาซ้อนอ่ะ <laughs> แพ้อีกแล้วโดนเผาซ้อน
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยว ใครชนะใครแพ้ไม่บอกผลเลย
เอ้ยผมชนะนะครับ
ชนะก็กินตีไปเด็ก
นะกินตีโอ้ my god ได้ตีแล้ว
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า โอเคครับสวัสดีครับ